มื้อนี้บ่าวน้อยจะพาพี่พาน้องไป ชมการจับปลานะครับการจับปลาของฟาร์มปลานะครับที่ประเทศอิสราเอลครับพี่น้องครับ ข้างบนนี้ก็จะเป็นบ่อพลาสติกครับพี่น้องบ่อปลาพลาสติกนะครับ เพิ่นก็เลี้ยงหลายอย่างหลายปลาครับพี่น้อง ปลากระพงปลาใน ปลากระบอกปลานิลนะครับพี่น้องปลาทับทิมนะครับหลายปลา บนโอ้ยครับพี่น้องอยู่ไกลเพิ่นที่ว่าเพิ่น บ่ได้ว่าเพิ่นจับเพิ่น เอ้กำลังจับปลานะครับพี่น้องผมว่าจะไปทันบ่จะไปชมบรรยากาศนำกันครับพี่น้องนะครับ บ่าวน้อยก็มีโอกาสออกมาพอดีนะครับมื้อนี้ได้มาถ่าย ให้พี่ให้น้องเขาชมบรรยากาศ การจับปลาของเพิ่น บ่รู้ว่าจะแล้วหรือบ่แล้วนะครับเมื่อกี้บ่าวดงบอกว่าเพิ่นใกล้จะแล้วแล้วบ่าวดงว่า บ่าวน้อยออกมาช้าจังหน่อยครับพี่น้อง บรรยากาศ ที่บ่อปลาฟาร์มปลาประเทศอิสราเอลนะครับ ก็บ่รู้ว่ายังบ่ครับพี่น้องเพิ่นยังลากบ่โอ้ยังลากอยู่ครับพี่น้องแนมมึงแล้วนะครับ จะไปชมบรรยากาศนำกันครับพี่น้อง เมื่อกี้รถไถเพิ่นนะครับรถไถเพิ่น แก่ไปแล้วครับคันหนึ่ง ตัวนี้จะเป็นบ่อบ่ใหญ่นะครับพี่น้องบ่อที่ว่าเพิ่นเอามาพักไว้นะครับ จอดรถนี่ครับพี่น้อง ครับตัวนี้ก็เป็นระบบน้ำที่ว่าน้ำหมุนเวียนเพิ่นครับพี่น้องครับ ท่อน้ำเพิ่นใหญ่นะครับพี่น้องท่อน้ำหมุนเวียนเพิ่น ตัวนี้ก็จะเป็นคลองนะครับคลองที่ว่าปล่อยน้ำเข้ามาไว้รอหมุนเวียนครับพี่น้อง โอ้ครับยังเหลือหลายอยู่พี่น้องยังเหลือหลายอยู่ครับนี่ครับ วิธีการจับปลาลากปลานะครับของประเทศอิสราเอลครับพี่น้อง บ่าวอีสาน Channel ครับปลาเป็นพี่น้อง มันจะดูดลงมาแต่ว่าเป็นโถบ่ใหญ่ครับพี่น้อง นี่ประมาณสามขีดสี่ขีดครับ สามสี่ขีดนะครับอยู่ในถัง รถเครื่องจับปลาครับพี่น้อง เฮ้ยพ่อบอกอีสาน แกอย่าพ่อไป เป็นเจ้าคนเนี่ย หัวหน้าเสีย โอ้เป็นหัวหน้าเองเลยมันเนี่ยคนอยู่เดีย รถดีเดี๋ยวเขาเอาแห่รถไถลากมาเลย โอ้รถดีบ่ลากมา เบ้าหมูใส่เบ้าหมูแก้ปลาไปที่มันน่ะ โอ้ทางนี้ย้อนแสงจังหน่อยครับพี่น้อง เป็นจับปลาเอาจักตันนี่จักตันนี่เบ้าเก๊กมื้อนี่ ลากอีกป่ะนี่ พอแล้ว ครับพี่น้อง หลายเอาจักตัน สามตัน เอาเบิดนี่ก็พอมาในเบิดนี่เนี่ยโอ้ย้อนแสงจังหน่อยครับพี่น้องทางนี้ เอาไปสองเที่ยวแล้ว เอาไปสองตันแล้วเหลืออีกตันนึง ทางนี้จะย้อนแสงจังหน่อยนะครับพี่น้อง ตอนเช้าพี่น้องกับลากปลาที่เราครับไล่ ลากอวนเข้ามาแล้วก็ไล่มาเฮ็ดเป็นตรงแบบนี้พี่น้องแล้วก็ไล่เขา ไล่เขาเครื่องดูดนะครับ ปลาหมูผู้ไล่ ครับ เป็นเครื่องดูดไล่เขาครับพี่น้อง รัวๆครับพี่น้องตอนซ้อนหลายครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆสวัสดีท่านผู้ชมครับผม วันนี้น้อยโคกกลางก็มีโอกาสพาพี่พาน้องมาชมบรรยากาศจับปลาการทำงานของฟาร์มปลาครับพี่น้อง นะครับนะครับ มันก็จะไล่เข้าไปเรื่อยๆครับเป็นปลานิ้นขาวครับพี่น้องปลานิ้นขาว นะครับ รัวๆแล้วครับพี่น้องบัดครับ ส่วนตอนแห้ง บ่อบ่ใหญ่ครับพี่น้องเป็นบ่อที่ว่าเพิ่นเอามาพักไว้แล้วก็รอจับเข้าโรงงานกับบ่อนี่ ดูดเข้าเครื่องพี่น้องเต้นดงเด้งดงเด้งเลยครับพี่น้อง เบาเก๊กว่าจะพอแล้วหั่นเดี๋ยวนี้ก็พอแล้วตันนึงก็พอแล้ว พอแล้วเห็นไดเนี่ยคันพอนี่ปล่อยออกบ่ เอากระทิมตัวตักให้เมียกินบ้านตัว เอ้ยไม่ใช่ปัญหา เออ แรงงานไทยเขาต้องเอาไปอยากไปกินตัวนะอยากก็กินเนาะครับพี่น้อง บ่ยากกันเบาเก๊กว่า เออขอเบาอีสานโลดท่านมื้อนี้เพิ่นให้เบาอีสานเป็นผู้ดูแลครับพี่น้อง หัวหน้าคนยิวบ่มานะครับแต่หัวหน้าคนยิวมาก็บอกเพิ่นก็บ่ยากครับพี่น้องครับ บ่เพิ่นไปกินแต่ว่าผมก็จะขออยู่ครับพี่น้องบ่เป็นหยังดอก เบาอีสานเพิ่นก็คนไทยนำกันครับพี่น้องบ่ยาก เอาได้คือเก่าล่ะครับพี่น้องครับครับ ตอนหลาย แต่เสียดายที่ว่ามาบ่ทันตอนเพิ่นลากนะครับนั่นเบาดงมาแล้วขอเบาดงก็ได้ครับพี่น้องบ่ยากครับคนเก่าเพิ่นแต่คนใหม่เพิ่นเป็นเบาเก๊กเบาหมู เพิ่นก็บ่กล้าแล้วครับพี่น้องบ่กล้าเอาให้ ภาษาก็ยังทันได้ได้พี่น้องยันหัวหน้าว่าให้ เบาดงมาพอดีครับพี่น้อง ป้าตอนตอนยัง ครับรัวๆปานนี้ครับพี่น้อง ตัวเกือบโลก็มีนะครับเกือบโลก็มี ตัวเป็นโลก็มีนะครับ หรือว่า ต้นมากสามขีดสี่ขีดนะครับหลาย สี่ขีดห้าขีดประมาณนี้นะครับ เพื่อจะใส่เครื่องดูดขึ้นไปครับพี่น้อง ดูดขึ้นไปแล้วก็ปล่อยลงครับ มันก็จะปล่อยลงถังแบบนี้ครับพี่น้อง ทางนี้ย้อนแสงผมว่าจะขึ้นฟ้าขึ้นหรือเป็นทั้งคุณบ่คือเลยครับพี่น้องมันย้อนแสงครับมันดูดขึ้นมาแล้วก็จะปล่อยลงถังแบบนี้แล้วครับปลา ดูดขึ้นมาแล้วก็ปล่อยลงถังเลย กระทิมแดงบ่ได้เอามาน้ำบ่ดง มีกระทิมแดงบ่
บ่แล้วบ่ได้บ่บ่ได้สั่ง
ที่ท้ายรถ ครับ
บ่ค่อยสั่งวะ
ครับ
ปลาที่เขาเลี้ยงไว้
มื้อนี้
เลี้ยงความบ่ตาย
มื้อนี้สองคนนี้เป็นผู้คุมครับพี่น้อง เพราะว่าหัวหน้าบ่อยู่นะครับ หัวหน้าเพิ่นบ่อยู่ครับพี่น้อง ไอ้สองเป็นคนคุม กระทิมแดงก็บ่มีพี่น้องนะครับวิธีการจับปลาของเพิ่นลากปลานะครับ ก็จะดูดลงนี้ แล้วถามเบาลงนิดหน่อยเพิ่นจะเอาไปใส่ครับพี่น้องดูดแล้วนี่เพิ่นเอาเข้าโรงงานเลยหรือว่าไปพักไว้อีกบ่อนึงนะครับพี่น้อง เดี๋ยวลองถามเบิ่งครับพี่น้องครับ เพิ่นเอาไปนี่เอาเข้าโรงงานเลยบ่ เอาไปพักไว้ทั้งพุ่นอีกอ๋อ เดี๋ยวพี่น้องเอาไปก็ไปพักไว้อีกรอที่ว่าออเดอร์มาก็จับส่งนะครับ
เอามันแรงวันเสาร์
โอ้เจ้าเขาแรงวันเสาร์ เอาไปพักไว้สักวันคือว่าฮอดวันเสาร์มาก็เปิดเอารถบ่ต้องมาลากยากเสียเวลานะเดี๋ยวพี่น้องเตรียมไว้ เตรียมไว้สำหรับแลงวันเสาร์ พอแล้วพี่น้องพอแล้วคือปิดบ่อเล็กแล้ว ปิดบ่อเล็กแล้วก็จะปล่อยปลาที่เหลือก็จะปล่อยออกนะครับพี่น้อง เราจะให้เบ้าเจ๊กเพิ่น ตักนั่นนี่แหละครับให้บ่อนี้บ่อใหญ่ครับเป็นบ่อพักไว้นะครับ ความกว้างก็ประมาณสิบห้าเมตรครับพี่น้อง สิบห้าถึงยี่สิบเมตรนะครับความกว้างของบ่อเพิ่นนะครับ ครับ ความยาวนี่ก็จะอยู่ประมาณสัก เจ็ดสิบถึงแปดสิบเมตรได้ผมว่าบ่ถึงบ่ถึงปานนั้นนะครับพี่น้องประมาณห้าสิบนี่ครับ ครับความยาวของบ่อครับห้าสิบหกสิบเมตร เพิ่นจะเอามาพักไว้ตรงนี้นะครับพี่น้อง พักไว้ตรงนี้แล้วแล้วก็ เวลาจะจับเขาโรงงานต้องการที่ว่าด่วนๆนะครับพี่น้องก็จะมาจับเอาอยู่บ่อนี่คือไปไว้ทั้ง โรงพักอีกเทื่อนึงครับพี่น้องก่อนจะส่งโรงงานนะครับ แลงวันเสาร์เพิ่นก็จะมาลากคือว่ามาปล่อยเอารถนะครับแลงวันเสาร์บ่ได้มาลากครับพี่น้อง แลงวันเสาร์ก็เอา คือว่าเอาเอารถ เอารถมาใส่เอาเลยนะครับพี่น้องมาเปิดเอาเลยนะครับก็จะมีหม่องพักอีกหม่องนึงนะครับ นี่ครับพี่น้องเฮ็ดงานนำกันสี่คนครับมื้อนี้มีแต่แรงงานไทยครับ คนบ้านเพิ่นบ่มาครับพี่น้องมื้อนี้ คือว่าเพิ่นสั่งไว้นะครับว่าให้เอาเท่าใดเท่าใดนะครับ เอาจักโลจักตันแล้วเพิ่นก็สั่งไว้นะครับพี่น้องมีแต่แรงงานไทยเฮามา บริษัทกำลังจะไปปลดครับพี่น้อง ปลดปลาออกปล่อยปลาออก
ค่าถ่ายคลิปสามร้อยได้เห็นหัวเบาอ่านกันสินะ
ค่าถ่ายคลิปสามร้อยเลยดิ โอ้แต่ว่าย้อนเสียงว่ะ
ได้เหมือนว่า
นะ
ขอถ่ายคลิปอยู่
บ่งามปานใดพุ่นยังเหลือหลายๆพี่น้อง ยังเหลือหลายๆตัวอยู่ ปล่อยออกนะครับพี่น้องคือว่าปล่อยปลาออกแล้ววันนะครับ การทำงานของเพิ่นมื้อนี้น่าจะ น่าจะเฮ็ดซ้ำนี้นะครับ แล้วก็เลิกงานแล้ว คือว่าเก็บของเก็บหยังก็เลิกงานมื้อนี้เฮ็ดบ่หลายครับพี่น้อง หัวหน้าก็บ่อยู่จะเหลือแต่คนเลี้ยงปลาน้อยนะครับสำหรับแรงงานไทยเฮามื้อนี้ หรือว่าเพิ่นอาจจะไปตั้งเครื่องไปหยังอีกนะครับที่หัวหน้าสั่งไว้ผมก็บ่ได้ถามครับ แล้วแล้วนี่เฮ็ดหยังต่อบ่าวอีสาน บ่มีโอ้ดึงลวดสลิงติ ดึงทางไหนอีก บ่เลาะนี่น่ะติ เพิ่นจะดึงสลิงกันนกนะครับพี่น้อง สลิงกันนกนะครับ เป็นน้ำกันสามเบาตอนนี้เบา เบาหมูข้างในมาเอาป่าไปเทข้างในกลับมาครับเบาหมู ในบ่อนี่ตอนนี้มีสามบ่อไอ้สามเบาครับพี่น้องเห็นกัน เนี่ยคือนั้นมาเดี๋ยวที่ถอยเขาได้บ่ติ ครับพี่น้อง อืม เออปล่อยแกไว้หันละแกคือสิบ่ปล่อยปลาทิ่มดอกติ นะ ปล่อยเขาบ่ได้ก็สิบ่ปล่อยปลาทิ่มดอกติ ให้ขังไว้ในถังนั่นล่ะ โอ้เหลือหลายตัวนี้เหลือแปดตันตัวน่ะ มันเหลือหลายพี่น้อง นี่ครับบรรยากาศกันที่ประมาณนี้แหละครับการทำงานของ ฟาร์มปลานะครับมื้อนี้ก็คือแล้วครับไปดึงสลิงเบาอีสานมาพี่ตัวนึงเบาอีสาน นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับบ่าวน้อยก็จะขอลาพี่ลาน้องไปก่อนนะครับ น้อยของกลางก็ขอขอบพระคุณสำหรับพี่ๆน้องๆและท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมเป็นกำลังใจมาโดยตลอดครับผม ครับสวัสดีครับคลิปหน้าพ้อกันไหมครับพี่ๆน้องครับครับ เดี๋ยวไปกินต้มปลากันครับพี่น้องมื้อนี้ต้มปลาย่างปลาแล้วมื้อนี้สดๆจากบ่อเลยครับพี่น้องครับเป็นดงๆบ่ออีสาน โอ้ จะฟ้าปล่อยออกเบิดเลยเด้อตัวใหญ่ไว้ไปเผานะ คุณ
ลงมาเอาลงมาเอา
เออเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึง